สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นโหมด Loot and Run นะครับของเกม Arena Breakout นะเป็นโหมดใหม่ที่ลงตัวเปล่าแล้วก็มีแค่กระเป๋าให้นะครับวันนี้จะมาดูว่าเซตไหนรูปแบบไหนคุ้มที่สุดและมีสามารถออกได้เยอะที่สุดครับผมโดยจะแบ่งหมดเป็นสามเซตจะเล่นไล่เล่นตามเซตเลยครับจะมาเล่นเซตใหญ่สุดเลยครับแล้วก็มาดูกันว่าเซตใหญ่สุดเนี่ยจะออกได้เท่าไหร่มีวิธีการจัดกระเป๋ายังไงครับก็ต้อง ไปดูในเกมกันอีกที Let's go
ครับอันนี้ก็เป็นผลประกอบการตาแรกนะครับออกประมาณหนึ่งแสน ห้าหมื่นนะครับถ้าถามว่าเอาของมาครบยังก็ถือว่าโอ้พอได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ฟูลขนาดนั้นครับเดี๋ยวไปดูตาว่า ตาที่สองสำหรับเซต รองลงมาคือเซตกลางนะจะมีการจัดของยังไงนี่คือเซตกระเป๋าใหญ่สุดนะออกประมาณหนึ่งแสนห้านะครับถ้าเซตกระเป๋ากลางจะออกขนาดไหนลองไปดูกันครับ ครับอันนี้ก็เป็นผลประกอบการสำหรับตาที่สองนะเป็นเซตกลางนะครับถ้าถามว่าเอากระเป๋ามาจากไหนเหมือนแบบว่ามันจะมีบอทอยู่ตัวหนึ่งครับประมาณเกิดนาทีที่แปดนาทีที่เก้าของสุดท้ายนะครับจะไปฆ่าบอทตัวนั้นเพื่อเอากระเป๋ามันมาแล้วก็เอามามาซ้อนกับกระเป๋ากลางของเซตที่สองได้นะครับจะเป็นการเก็บได้สองชั้นนะก็ออกได้ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะครับเพราะว่าในภาพรวมก็มากกว่าเซตแรกนะเซตแรกเป็นกระเป๋าแบบพื้นที่มันไม่ค่อยแบ่งชัดเจนว่า ไอ้เกาะตัวใหญ่ใส่ใส่ได้หรือไม่ครับอันนี้ก็ออกประมาณ สองแสนสามนะก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับเดี๋ยวไปดูเซตต่อไปกันว่าจะเป็นยังไง ครับอันนี้ก็เป็นในตาที่สามแล้วนะครับมาเล่นของเซตเล็กสุดนะครับเป็นตัวกระเป๋าตัว ไซส์ L นะครับเก็บได้ที่ลองบริหารดูนะครับจะเหมาะกับการเก็บอุปกรณ์ของอุปกรณ์กล่อง sniper มากที่สุดนะอุปกรณ์กล่องอื่นอุปกรณ์ไรเฟิลปืนกลมือมันเก็บได้ไม่ค่อยคุ้มนะผมเลยมองว่าเก็บ อะไรที่มันเต็มในกระเป๋าจริงๆน่าจะคุ้มมากกว่านะผลประกอบการประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ มาครับเข้าสู่การสรุปท้ายคลิปนะว่าควรจัดกระเป๋าเซตไหนแบบไหนดีนะครับให้ออกได้เยอะที่สุดนะครับส่วนตัวที่จะเล่นมานะครับเซตที่ออกเยอะที่สุดคือเซตกลางนะครับเซตกระเป๋ากลางนะครับถ้าถามว่าทำไมก็น่าจะเกิดขึ้นด้วยว่ากระเป๋าเซตกลางนะมันมีพื้นที่ที่แบบว่ามันไม่ได้ fix สองคูณสองหรือสามคูณสามขนาดนั้นนะครับมันมีพื้นที่ที่แบบว่าสามารถใช้ได้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับเลยอาจจะสามารถเก็บได้ทุกของมากที่สุดนะครับถ้าถามว่าข้อดีของสองสองนี่คืออะไรผมมองว่ามันเก็บได้เยอะครับเก็บได้ครอบคลุมของทุกอุปกรณ์นะครับถ้าถามว่าควรเก็บกล่องไหนที่มันมีสามกล่องในตัวของ Loot and Run นะครับผมมองว่าตัวของปืนไรเฟิลนะครับมันค่อนข้างที่จะคุ้มที่สุดนะครับแล้วรองมาจะเป็นตัวของ sniper นะครับแล้วรองมาจะเป็นของตัวปืนกลนะครับตัวของ ไรเฟิลเนี่ยมันค่อนข้างจะครอบคลุมตัวมีมีฟอร์มีปืนอะไรค่อนข้างจะแพงๆนะครับถ้าเราไปสุ่มได้มันก็จะค่อนข้างจะคุ้มนะครับแต่ตัวของ sniper เนี่ยรองลงมาผมมองว่าคุ้มสุดก็ เอ เอ็กซ์ นะ เอ เอ็กซ์ นะครับรองมาก็จะเป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับแต่ตัวถ้าถ้าเป็นของตัวปืนกลเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่าปืนมัน ไม่ค่อยจะแพงเท่าไหร่นะครับเรามองว่าถ้าเราจัดสรรดีๆแล้วเก็บเซตดีๆเอาเป็นตัวปืนไรเฟิลกับ ตัว snipe ดีกว่านะครับ แล้วก็เอาไปเปิดกล่องลุ้นเอาว่าเราจะได้ปืนราคาแพงหรือไม่นะครับสำหรับมองว่าวิธีการจัดนะควรเล่นเซตที่สองดีกว่าครับเซตที่สองมันครอบคลุมมากกว่า แล้ววิธีการจัดก็เป็นเซตที่สองนะครับ แล้วก็ลองไปหาทางฟังท้ายเกมครับมันจะมีเสียง bot เกิดนะไปฆ่า bot ตัวนั้นนะครับ เอากระเป๋ามันมา แล้วก็เอามันมากับซ้อนกับกระเป๋าที่เซตที่สองให้นะครับ มันก็จะออกได้เยอะขึ้นนะถ้าถามว่ามีวิธีไหมที่จะได้ออกได้มากกว่านี้ ผมว่ามีนะครับ ก็คือเลือกเซตเซตที่สุดท้ายครับเซตเซตใหญ่สุด แล้วเราก็ไปฆ่าคนนะครับฆ่าคนเอากระเป๋าเอา rig ของมันมา อันนี้ก็คือวิธีการที่จะออกได้มากสุดครับ แต่เราก็ต้องไปรุมสกรัม player ที่เขาก็ไม่อยากจะสู้เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะแบบ มานั่งยองๆรู้ว่าเราไม่อยากสู้เขา แต่เราก็ไปฆ่าเขาอย่างนี้มันก็แบบ ไม่อยู่ที่ความต้องการของแต่ละคนครับ ถ้าต้องการจะออกเยอะมากเท่าไหร่ส่วนตัวมองว่าเซตที่สองนะครับเล่นคุ้มที่สุดนะครับ แล้วก็ไปเอาเก็บกระเป๋า bot มานะครับก็ออกออกประมาณสองแสนสามก็ถือว่า ถือว่าเยอะนะ แต่ตัวส่วนตัวผมเก็บแค่ ส่วนใหญ่เป็นเน้นเก็บตัวปืนกลไงน่าจะเก็บตัวปืนไรเฟิลมากกว่า ถ้าเป็นกล่องอะกล่องตัวปืนไรเฟิลเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพมาให้แล้วกันเก็บส่วนใหญ่เน้นเก็บตัวกล่องปืนไรเฟิลกับกล่องของ sniper นะครับจะคุ้มมากที่สุดที่เหลืออย่าอย่าไปเก็บดีกว่าของมันไม่ค่อยจะ น่าเอาไปแลกสักเท่าไหร่เอาไปเก็บพวกเกราะพวกหมวกซะดีกว่านะครับ
ครับก็สำหรับโหมด Loot and Run นะครับของเกม Arena Breakout นะครับก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างสนุกเลยนะครับผมถ้าใครสนใจไปเล่นก็ไปเล่นกันได้นะครับไปหาเกราะหาปืนอะไรไปเล่นกันได้ขายของกันได้ครับสบายๆก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะขอบคุณที่รับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย see you again next time.